ตีตั๋วเข้าไปนั่งในชั้น honeymoon seat แต่คนข้างกายฉัน no longer exist มานั่งดูอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวไปได้อีก Popcorn ที่ซื้อมาไม่ได้ช่วยให้ไม่คิด อยากจะโฟกัสแต่กับหนังที่อยู่ตรงหน้า แต่พวกที่นั่งแถวหน้าเขา sweet กันสะดุดตา ฉันได้แต่ถอนหายใจ missing my star ภาพความรักจากจอฉันเองก็เคยได้ครอบครอง แต่ความจริงที่ต้องมองคือความว่างเปล่าของข้าง มันเจ็บที่ต้องอยู่ตรงนี้ Oh, it hurts to be here. หนังรักเรื่องนั้นมันทำให้ฉันหวั่นไหวน้ำตามันไหลคล้ายกับเรื่องของฉัน เป็น sad story ที่จบแบบไม่ happy พระนางที่แสนดี แต่สุดท้ายก็จบไม่ดี ไม่มีรักที่แสนหวาน มีแต่น้ำตาที่หลั่งไหล ดูไปร้องไห้ไป เรื่องมันคล้ายชีวิตจริง ฉันเตรียมกระดาษทิชชู่เช็ดน้ำตาเวลานั่งดู กับที่นั่งที่เหลืออยู่ มันคือที่ของเธอ
เธอยังจำได้ไหมวันที่เราดูเรื่องเดิม ตรงที่นั่งของเดิมเดิมที่เธอชอบนั่งเผลอหลับ ที่ฉันแอบจับมือจนหนังจบไม่รู้ตัว ตอนนี้ฉันมองไปที่เบาะที่ว่างเปล่า
มันเหมือนหนังเรื่องยาวที่มีแต่ฉากย้อนวันเก่า ได้ยินเสียงหัวเราะเธอเบาเกินในความเงียบงันภาพความรักจากจอฉันเองก็เคยได้ครอบครอง แต่ความจริงที่ต้องมองคือความว่างเปล่าข้างๆมันเจ็บที่ต้องอยู่ตรงนี้ Oh, it hurts to be here. หนังรักเรื่องนั้นมันทำให้ฉันหวั่นไหว น้ำตามันไหลคล้ายกับเรื่องของฉัน เป็น sad story ที่จบแบบไม่ happy พระนางที่แสนดี แต่สุดท้ายก็จบไม่ดี ไม่มีรักที่แสนหวาน มีแต่น้ำตาที่หลั่งไหล ดูไปร้องไห้ไป เรื่องมันคล้ายชีวิตจริง ฉันเตรียมกระดาษทิชชู่เช็ดน้ำตาเวลานั่งดู กับที่นั่งที่เหลืออยู่ อยู่มันคือที่ของ
เธอรู้ไหมว่ามันทรมานแค่ไหนที่ต้องนั่งดูหนังรัก ในที่ที่เคยเป็นของเรา แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครทัก ทุกๆฉากที่เขาจูบ ทุกๆฉากที่เขาหัวเราะมันเหมือนตอกย้ำให้ใจฉันแตกหัก ไม่อยากจะหายใจ Popcorn มันเค็มมันไม่ได้ช่วยใจหวาน Honeymoon seat ก็แค่เก้าอี้ที่ดูว่างเปล่าในโรงหนัง ฉันจะหลับตาก็เห็นภาพ จะลืมตาก็เห็นคู่รักข้างๆที่เขากอดกัน นี่มันหนังรักหรือหนังผีที่หลอกหลอนฉันด้วยความหลัง
อยากจะลุกไปอยากจะเดินออกไป แต่ขาฉันมันถูกพันธนาการไว้ที่นี่ เพราะความทรงจำมันบอกว่าฉันเคยมีเธอ ความมันในโรงหนังไม่ได้ช่วยซ่อนน้ำตา ทุกคนกำลังมองจอแต่ฉันมองแค่ที่ว่างเปล่า ที่นั่งตรงนี้มันแพงเกินไปสำหรับฉัน เพราะมันมีราคาเป็นความทรงจำที่ฉันไม่มีวันลืม เธอเลือกได้ขอแค่ฉากสุดท้ายของเรื่องนี้ ได้โปรดช่วยเปลี่ยนให้พระนางกลับมารักกันที จะได้ไม่ต้องเศร้ากันนักนี้ เหมือนในชีวิตจริงของฉัน หนังรักเรื่องนั้นมันทำให้ฉันหวั่นไหว น้ำตามันไหลคล้ายกับเรื่องของฉัน เป็น sad story ที่จบแบบไม่ happy พระนางที่แสนดี แต่สุดท้ายก็จบไม่ดี ไม่มีรักที่แสนหวาน มีแต่น้ำตาที่หลั่งไหล ดูไปร้องไห้ไป เรื่องมันคล้ายชีวิตจริง ฉันเตรียมกระดาษทิชชู่เช็ดน้ำตาเวลานั่งดูกับที่นั่งที่เหลืออยู่ มันคือที่ของเธอ
Honeymoon seat, the seat next to me, no longer exists, no longer exists.